ต่อกันในเรื่องของการนับอายุนะครับอ๋อนี่ไม่ยากนะครับนับอายุเมื่อ
เขาบอกว่า
สิบแปดปีที่แล้วนะครับ
แปด
อัตราส่วนของอายุบุตรต่อบิดาเป็นสองต่อห้านะครับปัจจุบันอายุบิดาต่อบุตรเป็นเจ็ดต่อสี่ปัจจุบันอายุปัจจุบันบิดาอายุเท่าใดนะครับถ้าโจทย์ถามหาอายุของคนใดคนหนึ่งแบบนี้นะครับ เราสามารถแทนตัวเลือกไปเลยนะครับเราใช้แทนตัวเลือกไปเลยนะครับอ่าแทนตัวเลือกนะครับนี่เราจะแทนตัวเลือกไปเลยนะครับโอเคนะครับโจทย์ถามหาอายุคนใดคนหนึ่งแบบเนี้ยแทนตัวเลือกไปเลยนะครับตัวเลือกเหล่านี้คืออายุของใครนะครับอ่าตัวเลือกเหล่านี้ก็คืออายุของบิดานั่นเองนะครับอายุบิดาหรือพ่อนั่นเองนะครับโอเคครับมีตัวละครสองคนครับเราจะพูดถึงบิดาก่อนนะครับอ่าแล้วเราก็พูดถึงบุตรถึงแม้ว่าจะเป็นอัตราส่วนเราก็ไม่ต้องสนใจนะครับเรามาดูครับอ่าอันนี้สิบแปดปีที่แล้วนะครับอ่าสิบแปดปีนะครับสิบแปดปีที่แล้วโอเคนะครับแล้วก็มีคำว่าปัจจุบันนะครับก็คือมีอดีตกับปัจจุบันนะครับเราก็ใส่ไปเลยนะครับปัจจุบันนะครับเรียบร้อยนะครับอ่าเดี๋ยวขอขยายนิดนึงนะครับอ่ะมันมีสองเงื่อนไขนะนะครับเงื่อนไขแรกก็คืออ่ะขอใช้สีเขียวกันแล้วกันนะครับเงื่อนไขแรกนะครับอายุบิดาต่อบุตรเป็นสองต่อห้าครับตอนไหนสิบแปดปีที่แล้วนะครับอันเนี้ยสิบแปดปีก่อนนะครับนี่นะครับผมขอสอนวิธีนี้ไปเลยนะครับง่ายดีอาอายุอ่าบิดาต่อบุตรนะครับเอาเมื่อกี้บุตรต่อบิดานะครับเมื่อกี้บุตรต่อบิดานะครับอันนี้บิดาต่อบุตรนะครับปัจจุบันครับนี่นะครับเราต้องให้มันสอดคล้องกันนะเราก็ต้องเอามาเขียนด้วยนะครับมาเขียนด้วยนะครับอ่ะใช้สีม่วงก็แล้วกันสิบแปดปีที่แล้วเนี่ยบิดาบุตรต่อบิดานะนะครับเราต้องมาดูว่าเอ๊ะใครเนี่ยอันนี้คือบุตรนะครับอ่าอันนี้ก็คือบิดานะครับดูดีๆนะครับบุตรสองครับบิดาเท่าไหร่บิดาห้าครับสองเอ่อสองต่อห้าก็คือสองส่วนห้านั่นแหละนะครับสองต่อห้าคือสองส่วนห้านะครับเนี่ยอันเดียวกันนะสองต่อห้ากับสองส่วนห้าเดียวกันเศษส่วนกับอัตราส่วนอันเดียวกันนะครับโอเคครับอีกตัวหนึ่งครับเจ็ดต่อสี่นะอันนี้เจ็ดเนี่ยขอเขียนไปด้านบนนะครับเจ็ดนี่ก็คือบิดานะครับ อ่าสี่คือใครสี่คือบุตรเขาพูดบุตรที่หลังนะครับเราต้องดูโจทย์ดีๆนะครับนี่เรียบร้อยแล้วครับ อ่า บิดาเจ็ดบุตรสี่ครับ ข้อนี้นะครับไม่ยากนะครับนี่เราฝึกบ่อยๆแล้วก็ได้เองนะครับเจ็ดต่อสี่ก็คือเจ็ดส่วนสี่อันเดียวกันนะครับเนี่ย เจ็ดต่อสี่เขียนเป็นเศษส่วนได้เป็นเจ็ดส่วนสี่นะครับนี่ ต้องดูดีๆว่าเป็นของใครบ้างนะครับอายุนั้นเป็นของใครนะครับโอเคนะครับเจ็ดส่วนสี่นี้อัตราส่วนของปัจจุบันนะห้า เอ่อสองต่อห้าเนี่ยหรือ ห้าส่วนสองเนี่ยเป็นอัตราส่วนเมื่อแปดปีที่แล้วอย่าลืมนะเนี่ยเขาหลอกมาเลยบางคนเอาบิดาสองบุตรห้านี่จบเลยนะครับ ผิดทันทีเลยนะครับ โอเคทีนี้เราก็จะแทนตัวเลือกไปนะครับ อ่ะแทนตัวเลือกนะ ก็สมมุติเลยครับผมจะสมมุติให้บิดาอายุหกสิบสองปีนะครับ ลองสมมุติให้บิดาอายุหกสิบสองปีผมก็แทนไปเลยอ่ะบิดา อายุหกสิบสองปี นะครับ อ่า บุตรเท่าไหร่ อยากรู้ว่าบุตรเท่าไหร่ใช่ไหม ถ้าบิดาอายุหกสิบสองปีนะครับ เอ๊ะห้ามันทำไปหาหกสิบสองได้ไหมเนี่ย นะครับ ไม่ได้ครับห้ามันทำไปหาหกสิบสองไม่ได้ มันไม่ลงตัว นะครับ อ่า มันไม่ลงตัวนะครับห้ามันทำไปหาหกสิบสองไม่ได้ไม่ลงตัวนะครับ ดังนั้นจบเลย เราไม่ต้องเอาหกสิบสองมาแทนหรอกครับนี่ โอเคไม่ได้นะอ่า อ๋ออายุปัจจุบันนะครับขออภัยด้วยนะครับผมแทนผิดช่องนะครับผมมาแทนเมื่อสิบแปดปีที่แล้วไม่ได้นะครับอ่าผมลืมวงเล็บไว้นะครับปัจจุบันนะ เนี่ยต้องบอกว่าปัจจุบันด้วยนะครับนี่ผมมาแทนช่องสิบแปดปีที่แล้วไม่ได้อ่าเมื่อกี้เราแทนหกสิบสองใช่ไหมบิดาอายุหกสิบสองปีตอนปัจจุบันนะครับนี่ แต่มันก็เนี่ยเจ็ดเนี่ยมันทำไปเป็นหกสิบสองไม่ได้นะครับไม่รู้ว่าคูณอะไรได้หกสิบสองไม่มีนะครับ ดังนั้น อ่าเราก็ตัดหกสิบสองทิ้งเลยไม่ลงตัวนะครับลองแทนเป็นเอ่อหกสิบ สามดูนะครับหกสิบสามดูนะครับ ลองแทนเป็นหกสิบสามดูนะครับ อายุปัจจุบันเป็นหกสิบสามต้องใส่ช่องปัจจุบันนะครับเมื่อกี้ผมใส่ผิดช่องนะครับ อ่าเขาบอกว่าอายุปัจจุบันนะในช้อยเนี่ย อ่าสามเจ็ดสามารถทำไปเป็นหกสิบสามได้ไหม นะครับเราก็ไปดู โอ้เจ็ดทำเป็นหกสิบสามได้โดยการคูณ เก้าครับดังนั้น สี่ ก็ต้องคูณเก้าเหมือนกันนะครับคูณเก้านะครับไปเป็นอะไรนะครับสี่ เก้ามันก็จะได้เป็นสามสิบหกนั่นเอง นะครับนี่ได้แล้วนะครับ อะไรต่อครับสิบแปดปีที่แล้ว ปัจจุบันบิดาเนี่ยปัจจุบันอายุหกสิบสามสิบแปดปีที่แล้วอายุเท่าไหร่ ก็เอาหกสิบสามลบสิบแปดมานะครับ อ่าหกสิบสามลบสิบแปดนะครับ เหลือเท่าไหร่นี่หกสิบสามลบสิบแปดนะครับมันก็จะได้เป็น อ่าสี่สิบสาม สี่สิบห้านะครับแสดงว่านะครับ สิบแปดปีที่แล้วเนี่ยอายุสี่สิบห้าปีนะครับโอเคนะครับ ทีนี้เราก็มาดูครับ อ่าทีนี้บุตรปัจจุบันอายุสามสิบหกเนาะสิบแปดปีที่แล้วก็เหลือสิบแปดปีนะครับเอาสามสิบหกลบสิบแปดนะครับมันก็จะเหลือสิบแปดปีนะครับทีนี้มาดูอ้าวเช็คยังไงล่ะทีนี้จะได้คำตอบมาได้ยังไงนะครับเขาเช็คแบบนี้ครับ อ่า เดี๋ยวสีอื่นบ้างนะครับ อ่ะเช็คแบบนี้นะครับเราก็มาดูว่าห้าเนี่ยคูณอะไรได้สี่สิบห้านะครับดูว่ามันเป็นอัตราส่วนเดียวกันไหมนะครับลองคูณไปหากันดูถ้าคูณไปหากันด้วยจำนวนที่เท่ากันได้เนี่ยสองกับห้าเนี่ยคูณไปหาสี่สิบห้าส่วนสิบแปดเนี่ยคูณด้วยตัวเดียวกันเนี่ยมันจะเป็นอัตราส่วนเดียวกันนะครับห้า เก้า สี่สิบห้าครับ สองก็ต้องคูณเก้าเหมือนกันนะ สองคูณเก้าได้สิบแปดโอเคครับสอดคล้องนะครับดังนั้น จบเลยครับข้อนี้แหละเป็นคำตอบเห็นไหมแล้วมันไม่ได้ยากขนาดนั้นนะครับผมว่าครูทำได้แน่นอนแต่แต่แต่เราคิดแต่เราแต่มันยากตอนที่เราไปทำตรงๆไงเราต้องแทนตัวแปรนะครับแล้วทำเป็นอัตราส่วนเนี่ยมันก็จะเสียเวลาด้วยนะครับ เราก็เลยต้องฝึกวิธีนี้ฝึกเลยนะครับฝึกเลยนะครับผมสอนวิธีนี้อย่างเดียวนะครับนะ ยกเว้นว่าเขาจะถามว่าอายุบุตร น้อยกว่าบิดากี่ปีแบบนี้แทนตัวเลือกไม่ได้นะครับ คล้ายๆกับเรื่องของการนับหัวนับขานะครับ อ่ะอันนี้นะครับ อีกสิบปีข้างหน้าสมศักดิ์อายุยี่สิบสามปีนะครับ อ่า แสดงว่าสมศักดิ์อายุกี่ปี ตอนนี้เราทราบแล้วว่าสมศักดิ์สมศักดิ์อายุสิบสามครับปัจจุบันนะครับปัจจุบัน อ่า ปัจจุบันนะครับสมศักดิ์อายุ อายุสิบสามปีเพราะอีกสิบอีกสิบปีเขาจะอายุยี่สิบสามใช่ไหมครับ พี่ชายอายุสามอ่าพี่ชายอายุสามสิบปี อยากทราบว่าสามปีก่อนพี่ชายมีอายุกี่ปี นะครับ อ่าสิบอีกสิบปีข้างหน้าเนี่ยพี่ชายจะอายุสามสิบแปลว่าพี่ชายอายุยี่สิบปี นะครับ อ่าพี่นะทีนี้อยากทราบว่าสามปีก่อนพี่ชายอายุกี่ปีนะครับ ข้อนี้ก็คืออายุสิบเจ็ดปีนั่นเองนะครับนี่ นะครับสามปีก่อนนะครับ ดังนั้นสามปีก่อน อ่าสาม สามปีก่อนพี่ชายอายุสิบเจ็ดปีนะครับ โอเคนะครับข้อต่อไปนะครับ ปัจจุบันพ่อมีอายุเป็นสามเท่าของลูก เมื่อสิบปีที่แล้วลูกอายุหนึ่งส่วนเจ็ดของพ่อปัจจุบันลูกอายุกี่ปี นะครับปัจจุบันพ่อมีอายุเป็นสามเท่าของลูก อ่าข้อนี้จะแทนตัวเลือกก็ได้นะ นะครับ เมื่อสิบปีที่แล้วโอ้โหถ้าแก้สมการนี้มันก็จะยากอยู่นะแต่ผมว่าแทนตัวเลือกดีกว่านะครับเร็วกว่านะนะครับอ่าแทนใช้สมการก็เสียเวลานะครับเขาถามอายุของคนใดคนหนึ่งตรงๆแบบนี้โอ้แทนตัวเลือกเลยนะครับแล้วตัวเลือกพวกนี้เป็นอายุของใครเราก็มาดูกันครับ เนี่ยตัวเลือกเนี่ยอายุของใครเขาถามว่าลูกอายุกี่ปีนะครับโจทย์ถามว่าลูกอายุกี่ปีดังนั้น อันนี้ต้องเป็นอายุของลูกครับ อายุของลูกตอนไหน ปัจจุบันนะครับ สำคัญนะอย่าสับสนปัจจุบันนะครับอ่า มีอะไรบ้างสิบปีที่แล้วนะครับ อ่าสิบปีที่แล้ว อันนี้ก็คือปัจจุบันนะครับมีอดีตกับปัจจุบันนะครับ อ่า โอเคครับมีใครบ้างมีพ่อมีลูกเอาลูกขึ้นก่อนนะ นะครับอันนี้พ่อนะครับพ่อ อ่าลูกมีอายุเป็นหนึ่งส่วนเจ็ดของพ่อนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะพาแทนนะครับเอ๊ะแทนยังไงหนึ่งส่วนเจ็ดทำไมไม่เคยเห็นนะครับมันก็คล้ายๆกับอัตราส่วนนั่นแหละครับ พ่อมีอายุอ่าลูกมีอายุเป็นหนึ่งส่วนเจ็ดของพ่อ ลูกหนึ่งปัจจุบันนะต้องก็ไปใส่ช่องปัจจุบันนะหนึ่งส่วนเจ็ดเนี่ยมันอันเดียวกันกับหนึ่งต่อเจ็ดครับ เนี่ย หนึ่งส่วนเจ็ดก็คือหนึ่งต่อเจ็ดนั่นแหละเหมือนที่เราหาเมื่อกี้นะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะวงไว้ หนึ่งต่อเจ็ดหมายความว่า หมายความว่าลูกนะครับ ลูกต่อพ่อ เป็นเท่าไหร่ลูกเป็นหนึ่งนะครับพ่อเป็นเจ็ดนั่นแหละอันเดียวกันนะครับเศษส่วนกับอัตราส่วนเนี่ยมันไม่ได้ คนละอย่างนะครับนี่นะครับ ลูกต่อพ่อคือหนึ่งส่วนเจ็ดนั่นแหละนะครับ แล้วก็ใส่ไปนะครับ อ่าหนึ่ง ส่วนด้วยนะครับอ่า หนึ่งส่วนด้วยนะครับเจ็ดนะครับ นี่นะครับ ไฮไลท์ไว้ก็ได้นะครับปึ๊บอ่ะ โอเคทีนี้เราจะถึงขั้นแทนแล้วนะครับ สมมุติ อ่าผมก็สมมุตินะครับสมมุติว่า สมมุติลูกอายุกี่ปีดีอ่ะสิบห้าปีก็แล้วกันนะครับ ถ้าปัจจุบันช่องปัจจุบันนะลูกอายุสิบห้าปี นะครับปัจจุบันลูกอายุสิบห้าปี พ่อมีอายุเป็นสามเท่าของลูก พ่อก็ต้องอายุสี่สิบห้า เนี่ยเป็นสามเท่านะ คูณสามนะครับต้องคูณสามเพราะว่าพ่อเป็นสามเท่าของลูกนะครับ อ่าเงื่อนไขเขาบอกอยู่นะครับ พ่อสี่สิบห้านะโอเคสิบปีที่แล้ว สิบปีที่แล้วลูกอายุห้าปี พ่ออายุ สามสิบห้า นะครับ อ่าลองมาดูว่าเอ๊ะมันมันคูณไปหากันได้ไหมโอ้โหข้อนี้ ทำไมดวงดีที่จริงแล้วผมไม่รู้นะครับว่าตัวเลขมันคำตอบมันคืออะไรนะครับนี่ อ่าหนึ่งคูณ ห้าได้ห้านะครับเนี่ย อ่า เจ็ดนะครับลองเจ็ดคูณห้าได้สามสิบห้าไหมอู้ได้นะครับเจ็ดคูณห้าได้สามสิบห้าเลยนะครับนี่ เจ็ดคูณห้าได้สามสิบห้านะครับ โอเคเลยนะครับดังนั้น สิบห้านี่แหละคือคำตอบของเรานะครับ อะไรจะแม่นขนาดนี้นะครับ ข้อต่อไปครับ เมื่อสามปีที่แล้วนะครับอายุของอำนาจต่ออำนวยเป็นสองต่อสามอ่านี่ก็ไม่ต้องกลัวนะครับอันนี้เป็นข้อข้อสอบเก่านะครับ อ่า อีกสามปีข้างหน้าก็คืออนาคตนะครับอีกสามปีข้างหน้า อำนาจ อายุอำนาจต่ออำนวยเป็นห้าต่อเจ็ดนะครับตอนนี้อำนวยอายุกี่ปีนะครับ ถ้าถามหาอายุของคนใดคนหนึ่งแบบนี้แทนตัวเลือกนะครับ สบายเลยนะครับแทนตัวเลือกเราก็ไปดูว่าตัวเลือกตัวเลือกพวกนี้อายุของใครอายุของอำนาจนะครับ ตัวเลือกพวกนี้ก็คืออายุนะครับ อำนาจนะครับ อ่าตอนไหนปัจจุบันนะปัจจุบันนะ คำว่าตอนนี้กับปัจจุบันอันเดียวกันนะครับ นี่นะครับ เราก็จะมี อ่า มีปัจจุบันเนาะ ปัจจุบันอ่าปัจจุบันต้องอยู่ก่อนอนาคตนะครับ ปัจจุบันนะครับอันนี้อนาคตก็คือ อีกสามปีนะครับ โอเค นะครับต่อมาครับ มีใครบ้างอำนาจต่ออำนวยนะครับ อ่าเขาพูดถึงอำนาจตัวเลือกเนี่ยพูดถึงอายุถามหาอายุของอำนาจอำนาจขึ้นก่อนเนาะนะครับ อำนวยนะครับอ่า โอเคที่จริงเอาอะไรขึ้นก่อนก็ได้นะครับ มาทีนี้เรามาดูเงื่อนไขว่ามีเงื่อนไขอะไรบ้างนะครับ อ่า อำนาจต่ออำนวยนะครับเป็นสองต่อสามนะครับนี่ อันนี้คือเงื่อนไขแรกครับ นาฏต่อหน่วยนะครับอันนี้เป็นนาฏนะครับ อันนี้อ่ะเดี๋ยวใส่สีอื่นบ้างนะครับ นาฏต่อหน่วยนะครับ อำนาจต่ออำนวยนะครับทีนี้มาดูครับอีกตัวหนึ่งครับห้าต่อเจ็ดนะครับ อ่า ห้าต่อเจ็ดนะครับอันนี้ก็นาฏต่อหน่วยเหมือนกันนะครับ โอเคนะครับ หน้าต่อ หน่วย นะครับ อ่า ต่อมานะครับ ทีนี้อันนี้ อ่า อันนี้อนาคต อันนี้อนาอ่าอันนี้อดีตนะครับอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่อีกสาม อ๋อนะครับ มันไม่มีคำว่าปัจจุบันเนาะนะครับ แสดงว่าผมต้องเพิ่ม อ่าไม่เป็นไรนะครับ ผมจะลบช่องนี้ออกนะครับ ผมลืมไปไม่ได้มีปัจจุบันนะครับ มีเมื่อสามปีที่แล้วกับอีกสามปีนะครับ ห่างกันหกปีนะครับ สามปีที่แล้วนะครับสามปีที่แล้ว โจทย์หลอกนะครับ โดนโจทย์หลอกอีกแล้วนะครับ อ่ะรีบเกินไปนะครับ โอเคนะครับ ไม่มีปัจจุบันนะครับ อันนี้อดีตนะครับ อดีตอ่า อันนี้ของอดีตอ่ะเดี๋ยวเปลี่ยนสีนะครับ เนี่ยสองต่อสามเนี่ยหน้าต่อหน่วยคือสองต่อสามนะครับ เป็นของอดีตนะครับ อดีตก็คือสามปีที่แล้วนะครับ อันนี้เป็นของอนาคตครับ นี่ อนาคตก็คืออีกสามปีข้างหน้านะครับ โอเคนะครับ ทีนี้เราก็จะเอามาใส่นะครับเอ่อเอาอัตราส่วนเขามาใส่นะครับ หน้าต่อหน่วยเป็นเท่าไหร่เป็นสองต่อ นาดขึ้นก่อนนะครับ อำนาจต่ออำนวยเป็นสองต่อสามนะครับสามปีที่แล้ว ต่อมาครับ อีกสามปีนาฏต่อหน่วยเป็นห้าต่อเจ็ดนะครับนี่นะครับแล้วก็แทนเหมือนเดิมครับเหมือนข้อแรกเลยครับเห็นไหมอันนี้เป็นข้อสอบเก่าๆนะครับ น่าจะปี ห้าแปดห้าเก้าแล้วก็เพิ่งมาออกหกสามนะครับเขาย้อนกลับมาออกอีกนะครับ อ่ะ ทีนี้เราจะแทนไปนะครับ แทนตัวเลือกนะครับเอาตัวไหนดีนะครับ ผมก็จะแทนไปอ่ะสมมุติว่าอำนาจอายุยี่สิบหกนะครับปัจจุบันดูดีนะนี่คืออายุปัจจุบันนะครับปัจจุบันอำนาจอายุยี่สิบหก สามปีที่แล้วครับ ถ้าอำนาจปัจจุบันอำนาจอายุยี่สิบหกเนาะสามปีที่แล้วอำนาจอายุยี่สิบสาม อีกสามปีนะครับอำนาจอายุยี่สิบเก้า โอเคไหมครับ อ่าอำนาจอายุยี่สิบเก้านะครับ ทีนี้ อ่ะ อำนวยอายุกี่ปีนะครับ อ่ะเราก็มาดูว่ามันมันลงตัวไหมนี่นะครับมันลงตัวไหมโอ้ไม่ลงตัวเลยสองคูณไปหายี่สิบสามไม่ได้ นะครับห้าคูณไปหายี่สิบเก้าไม่ได้แบบนี้ไม่ลงตัวเลยนะครับ อ่ะเอาใหม่นะครับไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ โอเคนะครับไม่ได้นะยี่สิบหกนะเอ่อลองยี่สิบสี่ดูนะครับยี่สิบสี่ดูนะครับนี่ อ่าปัจจุบันอำนาจ อายุยี่สิบสี่ปีสามปีที่แล้วก็คืออายุ ยี่สิบสองนะครับเอ้ยสามปีที่แล้วอายุยี่สิบเอ็ดนะครับ สามปีที่แล้วอายุยี่สิบเอ็ดนะครับมันไม่ลงตัวนะครับสองมันคูณไปหายี่สิบเอ็ดไม่ได้นะครับ โอเคแล้วก็ตัดออกนะครับ อ่าลองดูยี่สิบสองดูปัจจุบันอายุยี่สิบสองเนาะสามปีที่แล้วอายุสิบแปดนะครับเอ้ย สามปีที่แล้วอายุสิบเก้าไม่ได้อีกนะครับมันไม่ลงตัวนะครับ อ่า ต่อมาครับ เหลือสามสิบครับ <laughs> สามสิบนะครับสามปีที่แล้วปัจจุบันอายุสามสิบเนาะสามปีที่แล้วก็คือยี่สิบเจ็ดครับ อีกสามปีข้างหน้านะครับ ก็จะกลายเป็น อ่ะสามสิบสามนะครับ เอช้อยนี้ อ่ะมันแทน ไม่ลงตัวสักอันเลยนะครับ เพิ่มช้อยขึ้นมานะครับ <laughs> เพิ่มตัวเลือกขึ้นมานะครับอ่าต้องขออภัยด้วยนะครับเพิ่มสมมุติว่าอายุยี่สิบเจ็ดก็ได้อ่าอายุยี่สิบเจ็ดนะครับสมมุติว่า อำนาจอายุยี่สิบเจ็ดปีนะครับปัจจุบันอำนาจอายุยี่สิบเจ็ดนะ สามปีที่แล้วเนี่ยอำนาจต้องอายุยี่สิบสี่ครับปัจจุบันยี่สิบเจ็ดอีกสามปีข้างหน้าก็จะเป็น สามสิบดูนะครับ คือมันจะลงตัวพอดีนะครับเห็นไหม เราไม่ต้องคิดข้างล่างก็ได้นะครับ สองคูณเอ่อหรือว่าคิดก็ได้นะสองคูณอะไรสองคูณสิบสองนะครับนี่สองคูณสิบสองเป็นยี่สิบสี่นะครับ ดังนั้นสามก็ต้องคูณสิบสองด้วยนะครับนี่ อ่าสาม อ่ะ สามคูณสิบสองนะครับ ก็จะกลายเป็นสามสิบหกนะครับ อันนี้ห้าคูณอะไรได้สามสิบนะครับห้าคูณหกได้สามสิบนะครับ อันนี้เจ็ดนะครับคูณหกก็จะกลายเป็นสี่สิบสองจริงไหม อ่ะเราเช็คตรงไหนเราเราต้องเช็คตรงไหนว่าจริงไม่จริงนะครับนี่ดูนะครับมันเพิ่มขึ้นมามันต้องห่างกันหกปีใช่ไหมสามสิบหกกับสี่สิบสองห่างกันหกปี นะครับ โอเคใช่เลยครับสอดคล้องกับเงื่อนไขนะครับดังนั้นข้อนี้ตอบข้อ อ่าห้านั่นเองนะครับ